เฮ้ยเฮ้ย
ยังไง
เฮ้ย
อุ้ย
<laughs>
แม่
โดน เอา top form ไม่ทำให้กูผิดหวัง สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีมานะสวัสดีค่ะทุกคนก็เราอยู่กันที่บ้านของเราเอง
วังใหม่
วังใหม่ปีนี้ไม่ปีที่แบบว่าโควิดไม่ได้ไปไหนก็คืออยู่บ้านนะฮะเลยแบบว่าจัดงานปีใหม่แล้วก็มันใกล้กับคริสต์มาสเพราะคิดว่าเพิ่งผ่านมา2วันเนาะวันนี้27ก็เลยแบบว่ามีการแบบว่าตกแต่งเป็นแบบอะไรก็รู้อะไรก็รู้ <laughs> ก็นั่นแหละทุกคนก็วันนี้มีจับฉลากแล้วก็มีเล่นเกมด้วยเป็นเกมที่แบบเขาฮิตกันใน TikTok นั่นแหละก็เดี๋ยวเราติดตามกันว่าวันนี้จะมีใครมาบ้างแล้วก็มาตรการการเข้างานของเราเนี่ยเรามีไหมเนี่ยหรือว่าเดินเข้าได้เลย แล้วมีแปะ ไม่ใช่นะฮะเราจะมีการตรวจอุณหภูมิด้วยแล้วเราจะใส่แมสไหมในงาน
ไม่ต้องใส่เพราะว่าตรวจก่อนถ้าใครเอาอุณหภูมิไล่กลับบ้าน
ใครอุณหภูมิเกิน38คือกลับบ้านเลย
กลับบ้านเลย
โอเคงั้นเดี๋ยวไปดูกันค่ะว่ามีใครมาบ้างนะคะ
Hold up, I am on my way. I'm in motion. Let's go to the ocean.
ตอนนี้กี่โมงแล้วนะ
อีก5 นาที 2 ทุ่ม
5 ที่ 2 ทุ่มซึ่งเรานัดคนมางานตอนทุ่มครึ่ง
ไม่แต่ทุกคนรู้อยู่แล้วว่างานกระเทยอ่ะถ้านัดทุ่มครึ่งเนี่ย3 ทุ่มค่อยออกจากบ้าน
ก็มาถึงนี่ประมาณ5 ทุ่ม
ใช่5 ทุ่มงานเริ่ม
ใช่
เสร็จก็ประมาณ6 โมงเช้านี่คือเวลาของคนปกติ
นี่คือกระเทย
ก็คือ6 โมงเช้า
โอเคแล้วก็ถ้าแบบพี่ฟลุ๊คเนี่ยหนูกำลังออกขอชื่อหมู่บ้านหน่อยคือแต่งหน้าอยู่ รถติดมากคือเพิ่งขึ้นรถ
อีก5 นาทีถึงอยู่บนทางด่วน ยังไง
ตอนนี้เพื่อนเราก็มาถึงแล้วคน
มาถึงแล้วคนนึงค่ะ น้องเมฆมาเชิญตรงนี้เลยค่ะ หนูไฟช็อตตายพี่ไม่รับผิดชอบนะ
แรงนะ
อากิโนมาแล้วค่ะ น้องหนูวานใดๆน้องมอสค่ะ
มาแล้ว มาอีกแล้วมาอีกแล้วครับมาอีกแล้วอีกแล้ว3คนเป็นเพื่อนกินแต่ไม่ให้เพื่อนตายครับทุกคน
อันนี้เพื่อนกินแต่ไม่ใช่เพื่อนตาย
อันนี้10นะครับ
มาแล้วค่ะ
เป็นคนใหญ่คนโต
เป็นคนใหญ่คนโตเป็นผู้อาวุโส
เพื่อนจากแดนไกล
เดี๋ยวเรียกเขามาคุยเลยดีกว่า
มา
ยังไง
Good, good time. Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. It will always be Christmas in my heart.
ยังไงมายังไง
เรามาอีก3คน
มาช้ามากเพราะเปลี่ยนไป3ชุดแล้วเพิ่งมา
โอเคมาขอเพื่อนมาเลยคนนึงคนนึงแล้ว
อ้าวยังไงเพิ่งกลับจากเกาหลีสดๆร้อนๆเครื่องเพิ่ง land เลย อ่ะเชิญน้อง
ล่าเพื่อนเรานะคะทุกคน
นะคะยังไง
This year I wanna hang out with my friends and family, making angels in the sand, you and me. Doesn't matter, it is Christmas in my heart. Here we go. All right.
อ่ะเราต้องขอบคุณ food support ด้วยลีฟเป็นครีมฮอนค่ะทุกคนไม่รู้ว่ามันคือขนมอะไรเงี้ยพวกก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันแล้วลองชิมแล้วอร่อยมากเดี๋ยวขึ้น IG ให้นะคะว่าซื้อได้ที่ไหนมี 5 รสชาติ ใครอยากกินครีมฮอนก็ไปสั่งได้ที่ IG นี้เลยนะคะ นี่แล้วมีอีกโคตรยำค่ะทุกคนเป็น food support จากพี่โบนะคะ30 กว่ายำนะแต่ว่าตกกลางทางเหลือ 10 ยำขอบคุณพี่โบด้วยนะคะสำหรับโคตรยำนะคะใครอยากกินก็นั่นแหละทุกคนรู้อยู่แล้วว่าที่ไหนมีโคตรยำบ้างนะคะห้วยขวางห้วยใจบางนู่นนี่นั่นมีหมดสาขาใหม่ก็ที่สยามนะคะ ไปลองกินดูโคตรยำอร่อยมาก เซโชอะไรจะให้หนีบผมมาผมมัน ดีมาก ยำดีมาก
กติกาเกมนี้นะ แล้วก็แบบจะปิดตานะ แล้วก็กดอย่างนี้อยู่ตรงไหนก็คือตอนนั้น
อ่ะ อันนี้ก็คือได้นี้ไปเลย
อันนี้คือได้นี้ไปหนึ่งเอาออกไปเลย ถ้าทับเส้นเอาใหม่นะ
รางวัลเรามีอะไรบ้างพูดไป
รางวัลทุกคนดูเลยครับอันนี้อันนี้เป็นวิปครีมนะคะทุกคนวิปครีม
ช่องนี้
อันนี้ของดีของดี
ช่องตุ๊กแกมีกระจักรยาน มีพัดลม มีผ้าปูที่นอน มีหมอนจู อันนี้คือช่องของดี
ต่อไปเป็นช็อกโกแลต
ตามนั้นเลยอ่ะยังไง
ยังไง
อยากกดลงไป
เออไม่กดอีสัตว์เอออย่าตื่นเต้นอีเหี้ย
สาม
แต่เสียงมารับแน่เลยฟังไม่ไหวฟังไม่ไหว
มาเริ่มแล้วเริ่มแล้วมาเริ่มแล้วเริ่มแล้วมาเริ่มกล้องพร้อมมาหนึ่งสองสาม
หุยเปิดตาดิ
มาแล้วไม่ได้ฟาดหน้าใครนะ
เออเดี๋ยวมันก็ต้องมีแหม
อ่านะเตรียมตัวละหนึ่ง
ไม่มีเดี๋ยวก่อนไม่มีให้กูทดลองเหรอ
ไม่มี
หนึ่ง
สอง
จับนี้ก่อนหนึ่งสองสาม
แต่งหน้ามาดีมากเลยนะวันนี้หนูสวยพี่เชื่อ
นี่เราขอโทษนะอย่ากด
เห็นใจพี่หนึ่งสองสาม
He fucked up.
แม่
หนึ่งสองสาม ไม่คือว่าทุกคนกำลังงงกับการกดอยู่ไว้เธอ
ไม่งงเดี๋ยวมันเล่นวนเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ได้เองแหละ
เฮ้ยมีวนเหรอ
ได้หมดได้หมดโจ้ขอรางวัลจะหมด
แล้วบอกของรางวัลจะหมด
อ๋อนี่คือกูยังไม่รอดถูกป่ะ
หนึ่งสองสาม
ไปไหน
โดนไง ก็เต็มเต็ม หนึ่งสองสาม
ต่อไปค่ะ
หนึ่งสองสาม
เว้ย
เดี๋ยวไม่ปล่อยไม่ปล่อย
ต่อไป
มาลากไปมาลากไปหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
วิ
วิได้ปะ
ได้ได้
เอาเลือกได้เลย
เลือกได้
สามอย่างนี้
แจ็คพอตแตกแล้วค่ะแจ็คพอตแตก
เอาอะไรเดี๋ยวเราอะไรอีกต่อมือต่อมือเพื่อนหน่อย
ออกแล้วจ้า
หนึ่ง
เดี๋ยวบีบไว้
อะไรยัง
บีบก่อนนะ
หนึ่ง
เดี๋ยวนี่ก็ทำเอง
หนึ่งสองสาม
ยังไม่มีโอกาสได้ดูเลย
อ่ะเริ่ม
หนึ่งสองสาม
เฮ้ย
เฮ้ย
เลือกเลย จักรยานออกแล้ว
รางวัลใหญ่ส่งมอบหน่อยส่งมอบหน่อย
เอากลับยังไงเนี่ย รางวัลใหญ่แจกแจ็คพอตแตกเลย
หนูเอารถมา
หนึ่งสองสาม
กูไม่ถ่ายไม่ทันกูเปิดกล้อง
อีมาหน่วยโอ้
มึงว่าเขาเกลียดอะไรกูวะ
มาเป็นฟังเป็นฟังสองสาม
เห็นเฉลี่ยงมารับแม่เลย
หนึ่งสองสามไป
เฮ้ย
หยิบเลยจบ
เออเราไปเลย
ตามไปเลยหนึ่งสองสาม
เอาละ
เอาแหละ
เอาจะตัวนะหนึ่งสองสาม
หยอกกันไปนู่น
หนูรักกันไหมไม่เขารักกันเหรอหนึ่งสองสาม อ่ะพอกระเป๋าพอกระเป๋าหน่อย หนึ่งสองสาม
เอา
Top form ไม่ทำให้กูผิดหวัง
ไวมากไอ้เหี้ยกูหยุดไม่ได้
1 2 3
อุ้ย
ไม่ทำให้ผิดหวัง
จะเบรกก็จะเบรกไม่อยู่ จะเบรก
1 2 3 เบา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  1
อันนี้ใช่ปะ
2 3ว้าว
อีดอกพี่คุบชิบหายอะไรเหรอทำบุญ
ไปแล้วจ้า ลาเปิดโชว์หน่อย
Perfect Diary ค่ะทุกคนเป็นพาเลตแต่งตา4 อันยั่ว
อุ้ยทำอะไรกันน่ะ
ๆเขาวางแผนกันมาว่ะ
อุ้ยเขาแบ่งกันว่ะ งงว่ะ
เซตพี่เป๊กเซตพี่เป๊กจบเลือกเอาจะเอาไหนมันมีเป็นคู่ๆอยู่แล้วจบ1 2 3
อ้าว
ได้จากแอลแล้วก็โดนได้ยังไง1 2 3
ยังดีนะได้เนี้ยอีดอก
1 2 3เรื่องราวผักเหลี่ยมโหด
เจ๊ไม่ทำว่ะ
1 2 3
เฮีย
อะไรวะ
1 2 3
นี่ไง ไม่น่าพูดเยอะเลย
1 2 3
โอ้ย
ดูด้วยดูด้วยค่ะทำไมวะทำไมวะ
เออ
เอ้ย
หลัดเปลี่ยนใหม่จากใช้ตลับเมตรเป็นใช้ทิชชู่ดึงน้ำเอา
เออดึงไปเรื่อยๆเออลาค่อยๆลาค่อยๆลาเอาอีกเอาอีกต่อไปอีก
ไม่ขาดไม่ขาด
จบแล้วล่ะ
เอานั่นแหละพอ เดี๋ยวจะให้โดนอย่างเดียวเลย
เฮ้ย
ยังไม่ขาดใจ
มึงฟึบเลยฝ้ายเสื้อกู
เชื่อพี่ลีกูบอกแล้ว
แล้วนี่กะเออ
1 2 3
พี่ใหม่นะ
ใส่มา ใส่มา ใส่แก้วมาหาแม่
ใจเย็นดิ
ใส่มา
เอาอย่าง1 2 3ไป
อย่าเพิ่ง
เอายังอ่ะ
เฮ้ยเอ้ยเอ้ย
นี่ไม่รอดนะเนี่ย ไม่ยังเดียวนะตรงเนี้ย
มาน้องเมฆเริ่ม
ไปเมฆ
เฮ้ยาว
ว้
เฮ้ย เอาลงมาลงมา มอบของดังดวงใจให้กับน้องสาวสุดสวยพัดลมแจ็คพอตแตก ไปล่าไป
ล่าเป็นกูกูฟืด
ได้ยัง
ไม่ได้คือน้ำหก
มือได้แน่เลยอีป้ายเอาแล้ว
เฮ้ย
ยังไม่ขาดยังไม่ขาด
ยังไม่ขาดต้องกระโดดก่อนจะขาด
อีล่ากูไม่ขาดแล้วเออกูเล่นละเออแบบเต้น
ไปเสียใจ
ของมอบจ้า
ไม่ได้เหี้ยอะไรเลย
เฮ้ย
ยังไง
เฮ้ย
เฮ้ย อะยังไงมัน
ก็คือเขาเพื่อนเราจะกลับบ้านแล้วเพราะ
จะกลับบ้านคนนึงก็เลยว่าจะให้จับทำงานเออนั่นแหละไปทำงานก่อนจับทุกคนต้องเต้นก่อน
เร็วเลย
อ่ะดู step แรกไปไป เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ คนหลักแก้วนะคนแรกทำไว้แรงมากเลยอ่ะจับของขวัญคนแรกไม่อยากได้ของใครอ่ะดูมองดิไม่อยากได้ของใครพูด ไม่อยากได้ของอลีฟแต่อยากได้ของ
มัน
จับเลยอ่ะ
เปิดเลย
ใครอ่ะ 8
นี่ของใครของใคร
ไม่ใช่ของมอส
เอามอสเข้ามามอส
ไม่
เข้ามา
เมื่อกี้เจ้าของของขวัญอะของใคร หนูเชิญ
ให้มอบให้
แกะเลย
แกะเลย
แกะเลยแกะเลย
เราใช่แกะป่ะ
เฮ้ยเป็นอะไร เฮ้ย
เออมีเสียงด้วยเฮ้ยมีเสียงเหรอ อุ้ยมีเสียงด้วย
โอเคค่ะ
ไป ตบมือหน่อยทุกคน
ไปไปแล้ว โอเค
เปิดโชว์เลยเปิดโชว์เลย
เพิ่งอย่าเพิ่งไม่อยากได้ของใคร ไม่อยากได้ของกิโนและอยากได้ของใคร
อยากได้ของพี่มัน
เฮ้ยอยากได้ของมันน่ะอ่ะเปิดเลยเบอร์10เบอร์10เบอร์10มามอบมามอบมามอบ มายืนไม่ต้องเขามีผัวมีเมียแล้วแกะเลย
แกะเลยแกะเลย
มีเงินด้วยมัน
ไหนโอ้ย
เอ้ย
อะไรอ่ะกระเป๋า
โอเค ต่อไปเป็นเพื่อนสาวหลบหลบหน่อยขอลายเพื่อนกูเต้นกว้างหลบหน่อยตรงนี้หลบหลบ
ไป
ไป ยกมือแล้วนิดเดียวแล้วไปบิวไม่ไหวแล้วนะ
โอเคไป
จับไม่อยากได้ของใครอยากได้ของใคร
อยากได้ของมัน
แล้วไม่อยากได้ของใคร
ของอีแน
อ่ะจับ
โชว์
โชว์โชว์โชว์
ของไอ้มันเลขอะไรวะ
หนึ่งเฮีย
อุ๊ย
ได้หอยมันเหรอแกะ
ทุกคนมาแล้วดูพร้อมกันดูพร้อมกัน
แบกเลยนะ
กูจับเลยนะกูจับเลยไม่เต้น
หยุดสามีฉันไม่ต้องเต้น
เราต้องเต้นทุกตาอยู่แล้ว
อยากได้ของใครไม่อยากได้ของใคร
ของเมฆแล้วกันไม่อยากได้ของเจไหม
โอเค
5
ของเมฆของเมฆ
อุ้ย
อุ้ยอะไรอ่ะ
คืออะไรเอ่ย
นี่
ขอเสียงลุ้นหน่อยค่ะ
อโรมา
อุ้ยมันคืออะไรอ่ะ
นี่ที่วางในห้องนะครับปกติมันก็ใช้อยู่แล้ว
มาเปิดเพลง เอาต้องแบบนิดนึงอยากได้ของใคร
พี่ฟลุ๊คแล้วกัน
ไม่อยากได้ของ
อยากได้ของทุกคนครับ
หลอกลอยไปนู่นแล้ว
เริ่ม
เอ้าเราให้ฟลุ๊ค
เอาจริงเหรอ
เอาจริง
เอาสองแกะให้แม่แกะ
มันเป็นอาถรรพ์ปะเนี่ยต้องบอกว่าเนี่ยตั้งใจมากเพราะว่าแบรนด์นี้เป็นแบรนด์ที่แบบผู้หญิงทุกคนทั่วโลกนิยมใช้มากพอรู้ว่า
แต่ผู้ชายก็ใช้ไม่แต่มันเป็นแบบ
ไม่หนูก็เป็นผู้ชายสวยผู้ชายสวย
โอเค
ยูนิเซ็ก
แอปเขียวใช่ไหม
สิ่งของไม่แบ่งเพศเฮ้ยอะไรอ่ะเป็นน้ำหอมของดาวิดอฟนะคะเป็นรุ่นคลาสสิกใช้แล้วสวยเลยอ่ะดูอ่ะตอนนี้หน้าหล่อๆแล้วดูใช้แล้วหน้าจะเป็นไงเราดูอ่ะปุ๊บหน้าเป็นไงเน่
ไหนดูดิ
ขอบคุณครับ
ต่อไปเธอไปเลยเต้นมาเลย
5 6 7 8ยังไง
รู้แล้วว่าอยากได้ของใครคนที่คนไม่คาดถึงอยากได้ของน้องล่าเพราะว่าน้องล่ามาแบบเรียบหรูดูแพง
ล่าคือเบอร์15นะ
เบอร์15ได้เบอร์15อยู่แล้วแล้วก็ไม่อยากได้ของน้องแนทละกันไม่อยากได้ของน้องแนท
ขอให้ได้
เพราะก็น้องแนทน่าจะแบบไม่ตั้งใจซื้อ
เปิดเลย
15
3
ต้องหน่อยสิ
มอบสิ
สี่
คุณรู้เรียกตุ๊กตา
อย่าให้ไข่ขี้หน้าเขานะ
ตุ๊กตาลิงอุ้ยน่ารักหุยเล็กๆทุกคนหุยเล็กๆหุย
Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. It will always be Christmas in my heart. But this year I wanna hang out with my friends and family, making angels in the sand, you and me. Doesn't matter, it is Christmas in my heart.
ใครเต้นไงไม่รู้ตัวเด็ดอยู่นี่ตัวเด็ดอยู่นี่เปิดให้แล้วตัวเด็ดอยู่นี่
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
And I can promise Santa's coming to visit. No, he wouldn't miss this.
อลิเต้นก่อนอลิเต้นก่อนอลิเต้นก่อน
เหมือนเตรียมพ็อปมาด้วย
เตรียมมาม
อบ
The sunset, it is just getting better on a blanket with the sky.
วันพูดเกี่ยวกับหน่อยเกี่ยวกับอะไร
เอาไปเปลี่ยนเอง ตัดได้ปะใส่ไม่ได้
อุ้ย
ใส่ได้
อุ้ยใส่ได้
ได้ปะ Uniqlo จ้า
Uniqlo ขอบคุณค่ะ จบแล้ว ก็จบความสนุกแล้วทุกคน
โอเคก็เหนื่อยมาก ก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขนะคะ สวัสดีปีใหม่ 2564 ด้วยนะ หวังว่าปีหน้าเราจะผ่านวิกฤตอะไรร้ายๆนี้ไปได้นะคะทุกคนก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับคลิปนี้ แล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ชอบคลิปนี้กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆด้วยนะคะ ตอนนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย
Christmas in my heart.